แต่การบำเพ็ญตามความเพียร ก็ยังต้องทำทุกวันทุกเวลา เนาะ โดยอาศัย กุฏิหลังเล็กๆอยู่คนเดียว กำหนดรู้ลมหายใจเนาะ เข้าหาย แค่เอาสติมาแนบกับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แค่นี้ เหนื่อยเราก็ไปเดินหน่อยเนาะ บางคนก็ต้อง อาศัยการไม่สมควรที่จะนั่งอยู่เฉยๆ มันจะทำให้เรา รู้สึกว่า เส้น ร่างกายเราไม่ค่อยอำนวยเนาะนะก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าพวกเราเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือน พวกเราทุกคนนะ เพราะการกำลังใจเนาะ ก็ต้องต้อนรับขับสู้อยู่ทุกวันทุกเวลา เนาะ บางทีก็ แทบไม่มีพูดง่ายๆเวลาที่จะ น้อยนิดที่เป็นส่วนตัวจริงๆอะเนาะต้องอาศัย พักพอสมควรนะ ทำงานในเวลาให้มากๆนะ อยู่กับตัวเองมากๆรู้สึกตัวมากๆ การที่พวกเราเนาะมีสติไปรู้อะไรมากก็เพียงแต่รู้สึกตัวก็พอเนาะ รู้น้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้สึกตัวใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้น เนาะแห่งทุกข์รู้แจ้งแห่งความดับลงแห่งทุกข์ให้ได้ เนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะมันอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ใคร หลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าจิตใจเราจะได้รู้ว่านรกสวรรค์ทุกสุขทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงอยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่จิตของเราเห็นไหม อย่าไปแสวงหา กิเลสก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้น จงเห็นใจตัวเองรู้ทันใจตัวเองเนี่ยเรียกว่า ปฏิ ส่วนสภาวะอื่นๆไม่ต้องมีปัญหาแค่ตามรู้ตามดูตามเห็นมันก็พอ อย่าเข้าไปเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่าไปแทรกแซงอย่าไปตัดสิน สู้เท่ารู้ตนใช่ไหม ฝึกอะไรก็สู้ฝึกตนไม่ได้ ชนะอะไรก็สู้ชนะตนไม่ได้เห็นไหม อย่าไปเอาชนะผู้อื่น ธรรมะมันก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงจิตตรงใจเราเนี่ยเนาะ ในร่างกายเราสกลกายเรานี่แหละเนาะเป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์รวมแห่งจักรวาล ก็ว่าได้ เนาะ เพราะฉะนั้นน้ำพระอินทร์เรา ยังไม่สิ้น กลิ่นหอมหวนแห่งธรรม ของศีลธรรมเนาะ กำลังทยอยมา มันน่าเพจ8เพจ บอกขึ้นมา เนาะ เมื่อวาน พอเห็นหลวงตาไปฮะ คนใจผู้เฒ่า ขี้ลายบางหงสุขคนว่า เราก็จะแก่เหมือนกันแหละ เกิดมาเจ็บมาแก่มาตายเนาะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ตามกฎแห่งไตรลักษณ์เนาะเกิดขึ้นตั้งยืนเนาะ ทุกอย่างเป็นอนิจจัง เนาะนี่ นะ คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ นี่ถ้าพูดเป็น ภาษาคนเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนี่เรียกว่าภาษาคน ส่วนภาษาเกิดขึ้นหรือตั้งอยู่ดับไป เขาเรียกว่าเวทนา มีแต่เวทนา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของที่เห็นได้ยากเห็นได้ยาก อันนี้เห็นไหมมันเกิดอยู่ตลอดเวลาความคิดเนี่ยเห็นไหมเวทนาก็เหมือนกัน เวลาถูกผัสสะหรืออายตนะกระทบเนาะ ก็จะมีเวทนาเกิดขึ้นเวทนามีอทุกขมทุกขะหรือไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอยู่นี่ก็เป็นเวทนาเห็นไหม พวกนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้นานเหมือนกัน นะ ตั้งอยู่ไม่ได้นาน ส่วนความ รู้สึกนึกคิด คิดไปเนี่ยที่นี่เขาเรียกว่า เป็นเหตุเป็นตัวเชื่อม ความไปสู่ชาติ ว่าพูดง่ายๆชาติก็คือตัวตนเกิดใช่ไหม เกิดภพแล้วก็ชาติชรามรณะ ถ้าเป็นชาติแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเป็นตน เกิดสุขเวทนา ถ้าพอใจก็จะเป็นสุขเวทนาถ้าไม่พอใจก็เป็นทุกขเวทนา เห็นไหม เพราะฉะนั้นการปรุงนะเรียกว่าสกัดการเกิด เห็นไหม สกัดการเกิดอุปทาน อุปทานเป็นตัวเชื่อม เป็นตัวต่อภพเลยแหละเห็นไหม ตัวอุปทานเนี่ยตัวปรุงตัวคิดต่อเนี่ย เห็นไหม นั่นแหละถ้าไม่มีอุปทาน รู้ทันอุปทานไม่เกิดมันก็ไม่มีภพชาติ เมื่อสติรู้ทันมากๆรู้ทันมากๆรู้ทันมากๆอุปทานไม่เกิดตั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 ด ถ้ารู้ทันสัก 30% เนี่ยเห็นไหมก็ไม่เกิดแล้วไม่เกิด 30% ถ้ารู้ทันสิ เรียกว่าสติ เรียกว่าอนันตริยสมาธิ เป็นสมาธิที่เชื่อมต่อ ทีนี้ การเกิดราคะเลยการราคะเลยถ้า50-50เนี่ยเรียกว่าถึงเข้าถึงอนาคามี ผล เห็นไหม เหลือแต่ ตน ยังมีอยู่50-50แต่ ตอนนี้สมาธิเชื่อมต่อ มีเขาเรียกว่าเหมือนสายน้ำละตัดนะ แล้วเข้าถึงอสังขตะ เรียกว่านิพพาน นะเห็นไหมคือไม่เกิดแล้ว ไม่เกิดก็ไม่ดับแล้วทีนี้ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีสิ่งไหนไม่เกิดสิ่งนั้นก็ไม่ดับ ใช้ภาษาคำว่า เป็นชาติสุดท้ายได้เลยเห็นไหม ท่านเห็นอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นสิ่งอื่นหรอก เห็นความดับลงแห่งเหตุแห่งทุกข์หรือ นั่นแหละเป็นที่สิ้นสุด แห่งปฏิจจสมุปบาทหรือเรียกว่า วงจรแห่งสังสารวัฏ นะหรือวัฏสงสารหรือเรียกว่าถ้าเป็นภาษาธรรมเรียกว่าอาศัยสมถะและวิปัสสนา ส่วนสมถะก็คือลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าสมถะ ส่วนวิปัสสนาก็คือรู้ทันเกิดดับเกิดดับเห็นไหม เรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนาเนี่ยเรียกว่าเห็นเวทนาเห็นทุกอย่างตามความเป็นรู้ทันรู้ทันนี่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ เห็นไหม ไม่ใช่ไปคิดนะ ถ้าคิดปรุงแต่งเนี่ยเป็นสัญญา ไม่ใช่วิปัสสนาเห็นอยู่เห็นอยู่อะไรเกิดขึ้นก็เห็นอยู่ พอใจไม่พอใจก็เห็นอยู่เนี่ยคิดอะไรก็รู้อยู่นี่แค่เนี้ย นี่แหละนี่แค่รู้แค่เนี้ยนะ เป็นของแถม มีไม่มีก็ช่างของแถมเนี่ย นะขออย่างเดียวให้ดับเหตุแห่งทุกข์ให้ได้ นะ เห็นไหม สมาบัติอย่างการรู้นั้นรู้อะไรก็ไม่เกิดประโยชน์มากเท่าไหร่หรอก นะแค่ไปรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้แก้ไขอะไรได้หรอก นะเขาเรียกว่าหลวงตาไปรู้สิ่งอื่นคนอื่นรู้ข้างนอกอะนะ มันเป็นผลที่เกิดจาก ฌานเกิดจากนิสัยวาสนาได้ นะดับเหตุแห่งทุกข์นี่สำคัญที่สุดเนาะ ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกแค่มีสติอยู่ในลม ปัญญาโดยสมบูรณ์โดยสมบูรณ์ นะเรียกว่ามีพร้อมมรรคเต็มรูปแบบเรียกว่ามรรคจริงๆเอาศีลสมาธิปัญญานั่นแหละตัวเป็นมรรคอันเดียว เนาะ รวมตัวกันเป็นศีลสมาธิปัญญาแค่นี้เนาะนี่เรียกว่ามรรคจริงๆมรรคแบบนี้ นะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการภาวนาไปก่อเรื่องก่อราวคนทั้งโลกเป็นอย่างนั้น เห็นไหม มีแต่ทุกข์ทุกข์กับลูกทุกข์กับผัว ทุกข์กับงานการ ทุกข์กับทรัพย์สินสมบัติตัวเองนะเรียกว่าขาดสติขาดปัญญา เหมือนกันนะ รู้ว่ามันทุกข์ก็ยังไปยืนอยู่คุกอยู่เนาะ เห็นไหมเอกาแปลว่าเอกแปลว่าหนึ่ง ไปคนเดียวนี้คนเดียว นะ <laughs> เห็นไหม ไม่ใช่ชวนกันเป็นกระพวนเนาะ นี่ไปคนเดียวท่องเที่ยวไป ถ้าที่จริงก็ไปคนเดียวนั่นแหละ ตายก็ตายคนเดียวมันไม่ตายไปกับเราหรอกลูกผัวลูกเมีย เนาะ หาในธรรมเนาะ นี่ จงเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ในธรรม ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของเราที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี นะ เนาะ วัตถุเนี่ยโอ้ยอาศัยอยู่ชั่วคราวเข้าเหมือนเข้าปลาอาหารเนี่ยแหละเนาะ อาศัยกินชั่วคราวอยู่ชั่วคราว เนาะ ออกจากทุกข์เนาะ อย่าเห็นงานใดสำคัญไปกว่านำตัวเองออกจากทุกข์ นะ จำไว้ นะ พร้อมด้วยความไม่ประมาท เนาะ บางคนก็จะคิดว่าโอ้เกิดเป็นหญิงเนี่ย น้อยเนื้อต่ำใจเกิดเป็นชายกูจะบวชเป็นพระ บวชเป็นหญิงเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็มีอานิสงส์เท่ากันถ้าปฏิบัติเหมือนกันปฏิบัติในสัมมาทิฏฐินะสัมมาสมาธิเนาะนี่ ไม่ได้แตกต่างกันเลย พระถ้ามันขี้เกียจมันปฏิบัติไม่ดีเนาะ ใครจะเป็นพระอรหันต์เป็นโน่นเป็นนี่ก็ช่างเขาเถอะเนาะก็สาธุการ นะแต่ส่วนเรานี่สินะ ยังเกิดทุกข์นะ อริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายในให้ตัวเองให้จนได้ นะ เพราะฉะนั้น สติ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 ตัวเดียวนะมันพอ ฮะ แต่ที่เนาะ เนี่ยเอาสติมาแนบกับลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าอานาปานสตินี่คือความเพียรคือการทำความเพียร เนาะ ส่วนใครจะเป็นยังไงก็ความมีขันติบารมีนะ การฝึกฝนการอบรมจิตอบรมใจของแต่บุคคลนั้นๆ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่น นะอาจารย์และก็ของตนเองเนาะ หลวงตาเคยพูดศีลธรรมไม่กลับมาโลกา จะวินาศใจคนยิ่งห่างออกจากศีลจากธรรมมากเท่าไหร่ความเดือดเนื้อร้อนใจก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้น นะ คนก็จะไม่เลือกวิธีที่จะแย่งชิงหาเงินโกงเขาก็ทั้งกราบทั้งไหว้ทั้งร้องห่มร้องไห้ เห็นไหม เวลาได้ของเขามาแล้วก็ไม่อยากคืนเขาแล้ว เห็นไหม นี่เห็นไหมคนเนี่ยมัน ตัวเองแท้ๆเนาะ พวกนี้ถือว่า โอ้โทษหนักโทษหนัก เนาะพวกข้อโกงพวกลักทรัพย์พวกนี้เนาะ โทษหนักเลย สะดุ้งหวาดกว่าถ้าตายไปก็ตกนรกนะตกนรก เรียกว่าเป็นอสุรกายเป็นเปรตไปเนาะทั้งเปรตทั้งอสุรกายเนาะ เห็นไหม ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าที่จะมาเสียกุศลหลวงตาเคยพูดตลอดพูดบ่อยๆว่า นิทานปู่สอนหลานเห็นไหม ปู่สอนหลานก็หมายถึงปู่คุยกับหลานว่า หลานเอ้ยกุศล นี่ ปู่ก็เลยหลานก็เลยถามปู่ว่าแล้วตัวไหนล่ะชนะปู่ ปู่ก็เลยตอบหลานว่าตัวที่เราให้อาหารมันเห็นไหม ตัวที่เรามันเมื่อมันคิดอยากทำชั่วอย่างเงี้ย เราไปทำกับมันอย่างเงี้ย ถ้ารู้ว่ามันจะทำชั่วอย่างเงี้ยเราไม่ไปกับมันเอ๊ะกูไม่ไปกับมึงนี่เรียกว่าไม่สนับสนุนแปลว่าเราไม่ให้อาหารมัน ฝืนใจมัน ถ้าเป็นความไปภาวนาเข้าวัด เห็นไหม เราจะไปห้างกับมาไกลตัวไหนระหว่างไอ้ตัวชวนเข้าวัดกับไปกินเหล้าเนี่ย ชวนไปปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนมากเราจะไปเที่ยวไปอย่างนั้นมาสื่อว่าเราให้อาหารตัวกุศล ตัวนั้นก็จะชนะ เห็นไหม นะ พระพุทธเจ้ายังว่าทำดีชั่ว ถ้าทำดีขนาดไหนความชั่วมันก็ดับไปมันก็ไม่มี แต่ถ้าทำชั่วขนาดไหนความดีมันก็ไม่มี เห็นไหม เพราะฉะนั้นจงตั้งจิตตั้งใจมีสติร้อนใจให้ตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นจงตั้งจิตตั้งใจ บำเพ็ญตัวเองนำตัวเองออกจากทุกข์ให้ได้ โดยอาศัย พาดับทุกข์ก็ได้เห็นไหม เรียกว่ามีแต่ของดีอย่างนั้นแหละที่ครูบาอาจารย์บอกพระพุทธเจ้าสอน นะ เพราะฉะนั้น
ครับสวัสดีครับท่านจี
สวัสดีครับ
อยู่วัดไหมครับผม
อยู่ครับ
ครับก็จะเอารูปเหมือนพ่อถวายด้วยแล้วก็ปรึกษา ผูกพัทธสีมาเนี่ยครับ
ครับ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 ยินดีครับยินดี เห็นไหมคนมีกรรม กำลังพูดอยู่ดีๆก็โทรมา ไม่รับก็ไม่ได้เจ้าอาวาสวัดภูพร้าวเนาะท่านจะทำงาน อะไรนะหลงแต่นิมิตนะหลงแม้กระทั่งลูกนิมิตด้วย <laughs> เอาความเชื่อเนาะเราไม่ว่ากัน เชื่อใครเชื่อมันเนาะ เราเชื่อเรื่องกรรม กรรมคือการกระทำของเราต่างหากที่จะส่งผล ทำดีดีทำชั่วชั่วเนี่ยเราเชื่ออย่างเงี้ย ไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่ว นะ จริงๆกัลยาณมิตรเกื้อหนุน นะ นี่ อย่างตอนเช้าเนี่ยก็ หนาวขนาดไหนก็ต้องเดินมาแล้วมาให้กำลังใจแม่ชี นอกจากวันไหน ไม่ไหวจริงๆก็จะทำสายสลิงมาจากกุฏิรีบลงมา <laughs> เหมือนทาสานไง จริงไง เห็นไหม หมื่นปีละอายุ หัวเราะน้ำหมากกระจายเลยนะ บางคนฟันปลอมหลุดก็มี แล้วก็มาทักว่าพระสิ้นคิดนี่เห็นตัวจริงแล้วหน้าตาดี80แล้ว เนาะ ธรรมดา เขาเรียกหน้ามืดตามัวแล้วรุ่นนั้นเนาะ เวลาลุกเนี่ยแกเอาตูดขึ้นตุ้งขึ้นไปเลยนะ เรียกว่าเสียศูนย์แล้วล่ะเนาะ แต่ก็ นะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ ไม่ต้องห่วงหรอก นะไม่ มีผัวจะไปประเทศนอก ผัวจะไปประเทศนอกมากราบลาหลวงตามาขอพร หลวงตาเลยว่ากูไม่มีพรมีแต่นีเวียเอาไหม ให้เมียอยู่บ้านเนาะทุกวันนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้คนเรา จริงๆนะ นี่ขนาดผัวไปทหารเห็นไหม ผัวไปทหารแค่ไม่กี่เดือนน่ะเนาะ สามเป็ดอยู่3 ฟองเห็นไหม ผัวก็งงอ้าวที่รักไข่เป็ดอะไรมาอยู่ที่หัวเตียงเนี่ยเห็นไหม เมียก็เลยสารภาพ เธอทำมานานนี่ยังเธอทำยังไงถึงมีไข่ ก็ผู้ชายคนหนึ่งมานอนกับฉันครั้งหนึ่งเขาก็จะให้เอาไข่เป็ดมาฟองหนึ่ง ผัวก็เลยเห็น3 ฟองเองโอ้ไม่เท่าไหร่หรอกอภัยให้ได้ นะเห็นไหม เห็นไหม มันก็มีอยู่นะ ใจคนเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะเป็นอะไร เข้าใจผิดไม่ได้นะ เนี่ยหลวงตาถึงว่าเนี่ยเมื่อวานเนี้ยธนวัฒน์ฟาร์ม เอาปลา มาถวาย เดือนละ500 กิโลหรือเดือนละ1 ตันเป็นหนังวันนี้เนี่ย สมองดี เพราะเนื้อปลาเนี่ยมีโอเมก้า3ทำให้ฉลาดขึ้นเขาว่างั้นนะ นะ โอเมก้า3แม่ค้าที่ตลาดเนี่ยเขาขาย เขาบอกว่าปลาทูเนี่ย เข่งหนึ่งเนี่ย3 ตัวเนี่ย ใครกินทุกวันทุกวันเนี่ยโอ้โหมีปัญญามีความฉลาด เพราะมีโอเมก้าละ10 บาทปลาทู เห็นไหม ทีนี้แกก็เลยว่า3 เข่งเข่งละ30ขาย3 เข่ง100 แกเพิ่งนึกได้ว่า ขายเข่งละ30และไปซื้อมา3เข่ง100แสดงว่าแกนี่ คิดเงินผิดละว่างั้น แกไปเนี่ย3เข่ง100แต่ไปซื้อเข่งละ30แสดงว่าแม่ค้าคิดผิด แม่ค้าก็ว่าเห็นไหมล่ะ นี่โอเมก้ากำลัง ออกฤทธิ์เลย <laughs> กินระหว่างสนามวัดฟาร์มเอาปลามาให้แม่ชีกินกับพระเนาะถือว่ามีโอเมก้า3เนาะ กูไม่ค่อยได้กินปลาเพราะกูคิดว่าแมวกินปลาอาจจะพูดถึงความรู้สึกความในใจของตัวเองเท่านั้น พูดถึงแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้นทำไมถึงพูดถึงเรื่องแต่ของตัวเอง เพราะหลวงตา รู้แจ้งในตัวเองไม่ได้รู้คนอื่น การรู้สึกตัวการรู้จักตัว การรู้แจ้งในตัวว่าเราเนี่ยปรารถนาอะไรเป็นยังไงขณะแบบนี้อยู่ปัจจุบันคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่สำหรับหลวงตา รู้จักตัวเองดี ก็เลยเล่าจะเรื่องหลวงตาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเส้นนี้ หลวงตาตั้งแต่ตัดสินใจ ที่เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสนี้ตายในภาคกาสาวพัสนี้ ทำยังไง <coughs> บั้นปลายชีวิตที่เหลือเนี่ย <coughs> จะได้เผา ใจจะอยู่ได้ จริงๆต้องอยู่ที่การปฏิบัติกำจัดกิเลสตัณหาซะก่อน ถ้างั้นก็คงอยู่ไม่เป็นสุข อาจจะแพ้ก็ได้ <coughs> บวชออกจากโบสถ์วันแรก นะก็เริ่ม มุ่งสู่การปฏิบัติอย่างเดียว มุ่งสู่ความดับ ตัณหาราคะตัวนี้อย่างเดียวถ้าเรายังมีพ่ายแพ้ศึกไปก็ได้เพราะฉะนั้นหลวงตาถึงมุ่งไปสู่การกำจัด ราคะที่มีอยู่ในใจตัวเองอยู่ในนิสัยตัวเอง ด้วยเทคนิควิธี ซึ่งประมวลผล ในการปฏิบัติ ตรวจสอบตัวเองอยู่ทุกขณะ จะดับทุกข์นี้ นี่สำคัญ หลวงตาเนี่ยเป็นคนที่มุ่งจริงๆนะมุ่งที่ทำลายกิเลสตัณหาตัวนี้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นพระอะไรเลย แต่จะทำลายกิเลสตัณหาให้สิ้นไปแค่นั้นนะ เพราะว่างั้นก็คงไม่ได้อยู่ในผ้าตัวนี้ เนาะ หลวงตาเคยเล่าให้ฟังว่าหลวงตาเนี่ยอดข้าวจาก87กิโลภายใน4เดือนเนี่ย เหลืออยู่42กิโล เดินจงกรมเนี่ย เดิน จริงจนตะวันขึ้นเลย ถึงลูกถึง ซัดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยหลวงตาเนี่ย คนเคยเจอหลวงตาตั้งแต่บวชใหม่ๆหลวงตานี่ผอมมาก ต้องเอามีดปาดอะ เอามีดปาดหรอก แต่เมื่อก่อนมาอยู่บ่อน้ำอินใหม่ๆเนี่ยลูกศิษย์ลูกหารุ่นแรกจะเห็นว่าต้องเอาหินเจียมาเจียนะเท้าหลวงตา <laughs> หนามาก เจ็บ แข็ง ฮะ ไม่ได้ห่วงหล่อห่วงสวยหรอก ลุยนั่นน่ะลุยลุย ทิ้งมันเลยชีวิตเนี้ย ฮะ หลังจากนั้นก็ยังไป